นักร้องยอดกตัญญูจ๊ะอาร์สยามสร้างเพจ Facebook สำหรับคุณพ่อโดยเฉพาะ เพื่อหวังแก้ปัญหาเรื่องของโรคผิวหนังที่ท่านเป็นมานาน โดยใช้ชื่อเพจว่าพ่ออีจ๊ะ งานนี้แฟนคลับสนับสนุนเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์เพจกันแบบรัวๆ แถมยังแนะนำอาชีพให้คุณพ่อนักร้องดังอีกด้วยละค่ะ
เปิดเพจให้คุณพ่อ คือพ่อพี่จ๋าเป็นโรคผิวหนังใช่ไหมเพราะด้วยความที่พ่อเนี่ยชอบเข้าสวน และเราเนี่ยก็พูดกับพ่อตลอดว่าพ่อไม่ต้องเข้าแล้วนะสวนอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องปลูกต้นไม้แล้ว เพราะว่าเวลาโดนผิวหนังพ่อ โรคนี้มันก็จะไม่หาย
ครับ
แต่อันนี้พ่อเนี่ยก็บอกมาว่า พ่อชอบต้นไม้พ่อแบบพ่อไม่อยากอยู่ว่างๆเราก็เลยสร้างเพจขึ้นมาชื่อเพจว่าพ่ออีจ๊ะเพื่อจะหาอะไรให้เขาขายอ่ะ
ครับ
แบบ ต้นไม้ก็ได้หรือว่าของที่เขาชอบอะไรอย่างเงี้ยให้เขาขายเราอ่ะรู้สึกว่าพ่อชอบแน่ๆเนี่ยเพราะว่าพ่อพี่อ่ะเป็นคนที่เขาเป็นคนที่ชอบหาเงินอยู่แล้วแล้วเขาเป็นคนที่ชอบทำแบบเขาไม่ชอบอยู่เฉยอ่ะ
ครับ ครับอย่างนี้ต้องสอนคุณพ่อเล่นโซเชียลหรือใช้โซเชียลไหมครับพี่จ๊ะ
โอ้ สอนคือแบบพ่อไม่ได้เริ่มจากศูนย์นะโซเชียลอ่ะพ่อเริ่มจากลบแต่เราอ่ะโชคดีหน่อยมีหลาน อยู่ข้างบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะให้มาเป็นแอดมินในเพจอะไรอย่างเงี้ยการเป็นธรรมชาติของตัวพ่อความเรียวของพ่อเนี่ยทำให้คนชอบส่วนมากเลยคนแนะนำให้พ่อขายแบบอุปกรณ์การเกษตร <laughs> แล้วก็แบบว่าปุ๋ยแล้วก็ต้นไม้อะไรเงี้ยเพราะว่าจ๊ะพูดไปแล้วว่าพ่อชอบต้นไม้
ครับ
ตอนนี้เราก็มานั่งคิดว่าถ้าพ่อขายที่เป็นแบบ อุปกรณ์การเกษตรเนี่ย เราจะส่งยากไหมเดี๋ยวหาต้นไม้ไปให้พ่อขายสัก10 ต้นต้นไม้เล็กๆอะไรเงี้ยเหมือนแบบ เราไม่ได้หวังกำไรนะอันเนี้ย คือแต่เราอยากให้พ่อทำยังไงก็ได้ไม่ให้พ่อเข้าสวนแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่จ๊ะครับ
โอเคค่ะ ได้ครับลูกขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง TrueInsideHD นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fanpage TrueInsideHD รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ